สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมา เอาลูกเหลียงนะครับไปเพาะนะฮะนี่ครับลูกเหลียงเนี่ยลูกเหลียงมันคล้ายๆสตอนี่แหละครับมันเป็นตระกูลเดียวกับสตอเนาะผมจะมาปอกวันนี้จะมาปอกเอาเม็ด เอาเม็ดสตอนะฮะ เอาเม็ดลูกเหลียงไม่ใช่สตอพูดผิดอันนี้น้องสาวให้มาตั้งแต่ปีใหม่จะตัดเป็นท่อนๆดีกว่ามันยาวเกิน นี่นะฮะ นี่บีบออก ก็เดี๋ยวจะเอาไปเพาะ ไว้กิน นี่ครับข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะเนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้นี่นะฮะ ส่วนแป้งมันเนี่ยมาทำวุ้นได้เลย เนี่ยทำวุ้นเล่นนะไม่รู้ทำวุ้นกินได้เปล่านะแต่ตอนเด็กๆเอามาทำวุ้นเล่นกันเพราะถ้าเราแช่น้ำปุ๊บเนี่ยมันจะแข็ง กลายเป็นวุ้นไปเลย นี่ โอเคหลายเม็ดละ อุ้ยหล่น อ่า เนี่ยพวกแป้งเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเอาไปละลายน้ำเนี่ยมันเป็นวุ้นเลยนะกลายเป็นวุ้นเลย ไม่ใช่กินเลยได้นะครับต้องเอาไปเพาะก่อนนะฮะ เพาะเหมือนถั่วงอก เพาะกับทรายเพาะกับดิน นะครับ นี่นะฮะ โอ้ยหล่นอีก <laughs> หล่นหมดอ่ะ เดี๋ยวหาไม่เจอเปลือกเยอะเกิน
ระบายนี่มาก้อนเนี่ยหนังสืออะไรเนี่ยเอามา อ่ะระบายผู้หญิงก่อนจะเอาตัวสีแดงหัวสีแดงอ่ะระบายก่อนแล้วเดี๋ยวตรงนี้ค่อยทำระบายสีก่อน
นี่นะครับเพื่อนๆครับก็ได้มาแล้วนะอันนี้ผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าปอกยากนะฮะ นี่นะฮะ มันไม่ยากหรอกแต่ว่าไม่มีเวลาเดี๋ยวจะต้องออกไปธุระข้างนอกนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็ จะนำมาตัดก้นมันออกนะก็คือก้นมันก็คือในส่วน เดี๋ยวผมดูก่อนน่าจะเป็นส่วน ตรงไหนวะ <laughs> น่าจะเป็นส่วนนี้นะเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้เนี่ยประมาณตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะที่ได้มา โอเคนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับเราก็จะมาเงียบตูด โอ้ย เนี่ยเงียบตูดด้วยที่ตัดเล็บ นี่นะครับ เงียบตูด เด็ดก้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้น เราเดี๋ยวก็จะ นำไปแช่น้ำนะครับนี่นะฮะอันนี้เด็ดก้นหมดแล้วนะฮะ รอบนี้ทำไม่เยอะเพื่อนๆทำนิดหน่อยนะแค่นี้ก็ขี้เกียจละ <laughs> นี่นะ นี่นะครับผม โอเคนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะแช่น้ำไว้จำนวนหนึ่งคืนนะครับ นี่นะฮะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน โอเคหลังจากหนึ่งคืนแล้วเราก็จะนำไปเพาะนะครับผม นี่นะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับนี่หลังจากผมแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับเนี่ยผลที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เนี่ยก็จะเป็นผิวมันจะลอกนะเพื่อนๆนะ เนี่ยผิวมันจะลอกแบบแข็งๆนี่ฮะ ผิวมันก็จะลอกแบบแข็งๆนะครับนี่ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเพาะกันเลยนะฮะ โอเคนะครับคือผมมันอยู่ใน ที่ที่ผมอยู่มันหาดินยากนะฮะอันนี้เป็นดินปลูกต้นไม้นะไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะแต่ผมจะมาปลูกลองดู เดี๋ยวผมใส่ลงไปทั้งน้ำเลยนี่ แล้วผมก็ขยำให้เข้ากัน ให้รู้ถูกวิธีเปล่านะ อันนี้บอกตรงเป็นครั้งแรกที่ผมเพาะจริงๆนะเนี่ย เนี่ย ผมก็คือขยำปนลงไปในดินนี่แหละ ผมว่าผมใส่น้ำให้มันชุ่มกว่านี้อีกนิดดีกว่าไหม ลองดู อันนี้เดี๋ยวมันระเหยแห้งเร็วใส่น้ำอีกหน่อย ใส่น้ำเพิ่มอีกหน่อยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ากลัวมันจะระเหย ขยำปนไปอย่างนี้ <laughs> ผมทำถูกเปล่าไม่รู้นะ ผมว่าผมหาภาชนะเล็กๆใส่ดีกว่า ในกะละมังไม่แน่ใจ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับหลังจากเราใช้เวลาประมาณสามวันนะครับมันก็ผลิตดอกออกผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆและเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับว่าลูกเหลียงของเรามันจะสวยงามขนาดไหนจริงๆผมน่าจะไว้อีกสักหนึ่งวันนะแต่วันนี้ผมเก็บเกี่ยวเลยดีกว่าครับไปชมกันเลยโอเคนะครับและนี่ก็คือผลผลิตของเรานะฮะนี่นะฮะจริงๆมันจะต้องเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆดู นี่ นี่นะครับ นี่คือลูกเหลียงเนี่ยที่เราเพาะ จนสำเร็จแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะมาเก็บเลยนะฮะ ผมจะแกะจริงๆมันจะต้องหลุดเองถ้าว่าเป็นทรายเนี่ยตัวตัวเปลือกมันจะหลุดไปเองนะครับผมอันนี้ผมแกะแล้วกัน เพราะว่าเราไม่มีทรายใช้ดินปลูกต้นไม้มาปลูกเนาะเดี๋ยวเก็บเลย โอเคนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับเราก็จะนำลูกเหลียงที่เราได้มานะ นี่นะฮะนำมาล้าง นี่นะครับ โอเค ให้ฝุ่นมันออกไป โอเคครับเพื่อนๆครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ได้ เก็บผลผลิตของเราออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือลูกเหลียง ลูกเหลียงนะฮะลูกเหลียงเพาะลูกเหลียงลูกเหลียงเพาะนะครับนี่ครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นกันไหมนี่ นี่นะฮะ เดี๋ยวนะมันจะขาวเวอร์ไปหน่อยเดี๋ยวผมลบแสงลงหน่อย นี่ นี่นะครับเพื่อนๆผลที่ได้มานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือลูกเหลียงนะครับจริงๆมันเป็น ชนิดเดียวกับลูกสตอนี่แหละเพื่อนๆเพียงแต่ว่าลูกเหลียงเนี่ยเม็ดมันจะแข็งเวลามันสุกนะครับแล้วก็เก็บไว้ แบบถ้าเราไม่เพาะเนี่ยเก็บไว้นานมากกินข้ามปีข้ามชาติกันไปเลยนะครับมันจะไม่เสียนะลูกเหลียงเนี่ยยิ่งนานวันเม็ดมันก็จะยิ่ง ยิ่งแข็งตัวนะครับและเวลาเราจะกินเนี่ยเราก็มา ปอกแล้วก็แงบตูดมันนะนะตูดเพื่อให้รากมันออกตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะไม่ใช่ไปแงบข้างบนนะถ้าแงบข้างบนรากมันไม่ออกนะครับนี่นะฮะแล้วก็ จากนั้นก็แช่น้ำหนึ่งคืนนะครับแล้วก็เอามาเพาะ ประมาณวันสองวันนะครับสองวันสามวันนี่แหละอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็กินกับน้ำพริกหรือกินกับแกงหรือกินกับขนมจีนน้ำยาอะไรเงี้ยอร่อยมากเพื่อนๆเขาเรียกว่าลูกเหลียงนะครับลูกเหลียงนั่นเองนะขายหลายตังค์เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ถ้าไปซื้อนี่ประมาณโอ้หลายตังค์เหมือนกันนะห้าห้าสิบหกสิบบาทแล้วเนี่ย นะนี่เพื่อนๆโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับผลงานของของเรานะครับผมนั่นก็คือเพาะลูกเหลียงนะครับโอเคครับคลิปนี้เราลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนละกันคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรกันอีกเพื่อนๆก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆและอย่าลืม ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคอยติดตามว่าคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรเพื่อนๆได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย นี่ลูกเหลียงลูกเหลียง